การรับมือน้ำท่วมเมื่อมีการแจ้งเตือน น้ำท่วมก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ในขณะน้ำท่วมหลายคนมักตื่นตระหนกจนหลงลืมสิ่งจำเป็นหลายอย่าง ดังนั้นหากเรารู้ล่วงหน้าหรือได้รับการเตือนภัยว่าจะเกิดน้ำท่วม จึงควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรับมือน้ำที่กำลังจะมา เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นให้เหลือน้อยที่สุดดังนี้ หนึ่ง ติดตามข่าวสาร สถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด จากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และข่าวสารผ่านทางช่องทางต่างๆ อย่างใกล้ชิด เช่น สถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ที่เกาะติดรายงานสถานการณ์น้ำท่วม โดยเฉพาะรายงานข่าวที่เกาะติดในพื้นที่จาก เฟซบุ๊ก Twitter หรือเว็บไซต์ และความผิดปกติจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆ เช่น แม่น้ำ ลำคลอง สอง เตรียมแผนเผชิญน้ำท่วม ซักซ้อมหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว หาทางหนีทีไล่ให้เรียบร้อย โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ โดยเน้นความปลอดภัยของชีวิตเป็นอันดับแรก เรื่องทรัพย์สินเป็นเรื่องรองลงมา เตรียมเส้นทางอพยพ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้กำหนดสถานที่สองแห่งเป็นที่นัดหมายสำหรับสมาชิกในครอบครัว ที่สามารถไปพบกันได้หากพลัดหลง สถานที่แรกให้อยู่ใกล้บริเวณบ้าน และอีกสถานที่ให้อยู่นอกพื้นที่ที่น้ำท่วมถึง เตรียมเบอร์โทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่ออยู่ในสภาวะฉุกเฉิน เช่น เบอร์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ เบอร์การแพทย์แผนฉุกเฉินและนำส่งโรงพยาบาลศูนย์นเรนทร โทร หนึ่งหกหกเก้า เบอร์สายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม เตรียมสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ในสถานการณ์น้ำท่วม เช่น โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด สำรองอาหารน้ำดื่มสะอาดให้อยู่ได้อย่างน้อย สาม วัน เตรียมยาสามัญประจำบ้านที่จำเป็นไว้ เช่น ยาแก้ปวดลดไข้ ยาใส่แผล ผงเกลือแร่ไว้ในที่ปลอดภัย ผู้ที่มีโรคประจำตัว ให้จัดเตรียมยาที่กินประจำไว้ใกล้ตัว หรือเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ป้องกันยาสูญหาย เสื้อผ้า ถุงนอน ผ้าห่ม เอกสารสำคัญ เช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน โฉนดที่ดิน สมุดบัญชีธนาคาร พร้อมจัดทำสำเนา และจัดเก็บไว้ในถุงพลาสติกหรือซองกันน้ำ ป้องกันเอกสารได้รับความเสียหาย จัดเตรียมระบบไฟสำรองส่องสว่างภายในบ้าน เช่น ไฟฉาย เทียนไข ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กไว้จุด กระดาษชำระ ผ้าอนามัย ยากันยุง ถุงดำ เชือก นกหวีด เทปกาว รองเท้าแตะ มีดพก ที่เปิดกระป๋อง และเสื้อชูชีพ สี่ ขนย้ายสิ่งของไว้ในที่สูงให้พ้นจากระดับน้ำท่วม เคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง ของใช้ขนาดใหญ่หาอิฐหรือไม้หนุนให้สูงขึ้นจากพื้น และเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปจอดไว้ในพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง ห้า ตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้าน และปิดแก๊สเพื่อป้องกันอุบัติเหตุโดยตัดกระแสไฟฟ้า ปิดสวิตช์ไฟ สับคัทเอาท์ ห้ามใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปียก จนกว่าจะแน่ใจว่าทุกชิ้นส่วนของอุปกรณ์นั้นสะอาดและแห้งสนิท เมื่อเกิดน้ำท่วมควรปิดเบรกเกอร์ และห้ามเข้าใกล้อุปกรณ์ไฟฟ้าและสายไฟ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าลัดวงจร หก ระมัดระวังสัตว์มีพิษ เช่น งู ตะขาบ ที่มากับน้ำ และโรคที่มาจากน้ำ เช่น โรคผิวหนัง โรคเท้าเปื่อย โรคท้องร่วง โรคฉี่หนู โรคตาแดง ด้วยการไม่ลงไปเดินในน้ำที่ท่วมโดยไม่จำเป็น เจ็ด หากระดับน้ำท่วมสูงไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้ ให้ล็อกประตูบ้านและอพยพขึ้นที่สูง ถ้าไม่มีที่ปลอดภัยบนที่สูง ให้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่หลบภัยของหน่วยงานต่างๆ ว่าตั้งอยู่ที่ใดบ้าง